ออกกาแฟใหม่ ชื่อแบรนด์ก็ไปตรงกับท้องตลาดที่เขามีอยู่แล้ว <laughs> กราบสวัสดีค่ะ ชมรมผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายแหล่ <laughs> สวัสดีเด้อค่ะ แม่แม่พี่พี่น้องๆ สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มามามาค่ะ มา เม้ามอยหอยสังกันมื้อนี้ หัวข้อ กาแฟ <laughs> อืม กาแฟว่าติ โอ้ ก็ได้ฤกษ์นะคะ เปิดตัวกาแฟไปแล้วนะคะ นั่นก็ได้ฤกษ์เปิดตัวไปแล้วประมาณสองวันที่แล้วเนาะ เออ สองวันที่แล้วนะคะ ได้ฤกษ์เปิดตัวไปแล้วเนาะ ซึ่งแขกเขือในงานเยอะมาก <laughs> โอ๊ย เออ หลาย หลายคัก <laughs> อืม แต่ก็ เนาะ ก็เปิดตัวไปแล้วแหละ ซึ่งพอ ที่จริงน่ะ พอ พออนะ ได้ ได้ยินข่าวมาโดนแล้วแหละว่านางน่ะ ซุ่ม ซุ่มทำ เอ่อ กาแฟนะคะ สิมาขายแข่งกับผัวเก่า เว้าง่ายๆ เพราะว่ากาแฟผัวเก่าน่ะขายดีแรง เออ ขายดี ขายปัง เพราะว่าของเขาดี ของเขาอร่อยนะ นางก็ซุ่มเฮ็ดนะ เทสตัวนั่นตัวนี้จั่งซี้ ส่งให้ตัวแทนน่ะขาย แต่ว่าตัวแทนเนี่ยพอได้เทสแล้วอ่ะ มันไม่ว้าวไง มันไม่ว้าวเหมือนของผัวเก่า ของผัวเก่ามันว้าว มันหอม มันอร่อย มันขี้แตกจั่งซี้แหม <laughs> เออ ตัวแทนก็เลยแบบต้องให้นางไปเปลี่ยนนะ ต้องให้นางไปเปลี่ยนให้แบบ พยายามแบบ เออนะ คันแบบได้สูตรแบบ คือของผัวเก่านี่คือสิเลิศแรงจั่งซี้แหม เออ ก็อย่างในแชทหลุดที่หลุดออกมานะคะ แชทที่หลุดออกมาเลย ก็คือแบบว่า เอ่อ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าแบบคือของผัวเก่าอะ คือ คือเขาของเขาเลิศ ของเขาดีอะไรอย่างเงี้ย อืม คันเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้มันแบบ ให้มันถึงคือของผัวเก่า ถ้าบ่ซั้นมันก็คือแบบ เอ่อ กาแฟหรือโกโก้ที่มีอยู่ในตามท้องตลาดมันไม่ว้าว ว่าซั้นว่า <laughs> ก็ตามนั่นแหละ ตามนั่นแหละ อืม มันไม่ว้าวไง ก็เปิดตัวออกมาแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการ แล้วก็ เอ่อ ก็มีข่าวดราม่านิดนึงนะคะ ดราม่าตรงที่ว่าชื่อมันไปตรงกับ เอ่อ แบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชื่อมันไปตรง เออ แล้วก็มีข่าวว่า เอ้ย แบบ แบบนี้จะอะไรยังไงนะคะ แต่ใดๆก็คือทางเจ้าของแบรนด์ แบรนด์ที่ว่ามีอยู่ก่อนหน้านี้ที่ชื่อมันไปตรงกันอะ เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้ออกมานะคะ ทำคลิปนะคะ อธิบายให้ฟังแล้วว่านะ ไอเขาบอมีสิทธิ์ฟ้อง เพราะว่าเขาไม่ได้จดนะคะ ลิขสิทธิ์ชื่อ เพราะฉะนั้นก็ฟ้องไม่ได้นะคะ ถ้า ถ้า ถ้ามันมีการจดลิขสิทธิ์เนี่ย มันฟ้องได้เลย แต่ว่าเขาไม่จด เพราะว่า เอ่อ ชื่อกาแฟไอ้ตรงนั้นน่ะ คือมันก็เป็นชื่อแบบสามัญชนที่เหมือนใครๆเขาก็ ใครๆเขาก็เหมือนแบบ แบบสามารถใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย ชื่อมันไม่ได้แบบต้องคิดนานคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบชื่อนางกับชื่อเจ้าของแบรนด์ที่มีอยู่ในท้องตลาดอะ คือชื่อเขาก็เหมือนกันคล้ายกัน เพราะฉะนั้นก็ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลอกเลียนแบบ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ถึงมันจะเป็นโกโก้หรือมันจะเป็นกาแฟเหมือนกันเนี่ย แต่สูตรมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วแหละ สูตรคือต้องต่างกันอยู่แล้วนะคะ มัน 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 มันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ลักษณะสีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เหมือนกัน ก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ก็เลยดราม่าเรื่องนี้ก็เลยยกไปนะคะ แต่ถามว่าผอ.เล่นไหม ผอ.ไม่เล่น เพราะผอ.รู้สึกว่ามันก็เฉยๆเนาะ เออ ถ้ามันจะอยากจะก๊อปหรืออยากจะเหมือนจริงๆ มันก็คงจะทำให้เหมือนกว่านี้ แต่ประเด็นที่ผอ.เอ่อ มอง จะมองเรื่อง คือคนที่เขาอยากก๊อปจริงๆอะ เขาอยากก๊อปของผัวเก่า เขาไม่ได้อยากก๊อปของคนที่มีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้ว เออ เขาอยากก๊อปของผัวเก่า เพราะว่าของสูตรผัวเก่าจังซี้ เขาอยากก๊อปแฮง แต่ก็ก๊อปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นจรรยาบรรณของ เอ่อ ผู้ผลิต เพราะว่าก็ไปผลิตโรงงานเดียวกันนะคะ ผลิตโรงงานเดียวกัน แล้วก็เจ้าของโรงงานเนี่ยก็รู้จักทั้งสองนะคะ แล้วก็สูตรหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือมันก็เป็นความลับทางการค้า มันไม่ที่จะ มัน มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้กับ เอ่อ สูตร สูตรเนี้ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้กับลูกค้าอีกคนได้ เพราะว่ามัน มันเป็นสูตรลับทางการค้านะคะ มัน มันมีผลทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถึงเขาจะผลิตบริษัทเดียวกัน โรงงานเดียวกัน แต่ก็คนละสูตรแน่นอนนะคะ ไม่มีคำว่าเหมือนกันแน่นอน คนละสูตรนะคะ ก็ สบายใจได้นะคะ ทุกคนนะคะ แฟนๆนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ เราก็กดซื้อให้ถูกนะคะ เพราะว่าชื่อก็ชื่อก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราก็ไปกดซื้อได้ในบ้านดำนะคะ บ้านบ้านส้มใช่ไหม เออ ก็ไปหากดกันได้นะคะ มีขาย แต่ถ้าจะแบบ ให้มั่นใจ ก็ มันจะมีตัวแทนที่ขายทางบ้านฟ้าด้วยก็มีนะคะ เป็น เอฟ ซี เราๆนี่แหละ ขายก็ อย่างเช่นแม่พึ่งนะคะ แม่พึ่งก็คือขายเป็นตัวแทนก็รายใหญ่อยู่นะทุกคนนะ แม่พึ่งขายจนได้ซื้อรถอะ เออ <laughs> ก็คือแม่พึ่ง จะเป็นผู้ผู้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรผู้ เอ่อ dealer รายใหญ่ อืม มีของมีของตลอด หรือว่า จะเป็นเอ่อเด็กๆในค่าย นะคะ ที่แบบปักตะกร้าขายในต่อๆก็มีแต่ผอ.ก็เข้าใจแหละว่า บางทีแม่ๆหลายๆคนแบบเฮ้ยฉันทำไม่เป็นในตอตอซื้อยังไงอะไรอย่างเงี้ย ในบ้านส้มซื้อยังไงอุ้ยกลัวโดนหลอกคือแบบ เอฟ ซี เราก็แบบเออคือแบบแม่ๆก็คือเยอะอย่างเงี้ยทำไม่เป็น ถ้าจะสั่งก็คือเหมือนสั่งแบบกับตัวตนอย่างอย่างสมมติผอ.เงี้ยสมมติผอ.ขายเขาก็กล้าสั่งเพราะว่าเขามั่นใจว่าเออผอ.ไม่ขายของปลอมแน่นอนอย่างเงี้ย แม่แม่ก็จะแบบมันสั่งง่ายหน่อยอย่างเงี้ยเหมือนแค่ทักแชทมาบอกเออลูกแม่อยากได้กาแฟอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็โอนเงินเสร็จสรรพอย่างเงี้ยมันมันง่ายสำหรับเออแม่แม่ เอฟ ซี หลายคนอย่างเงี้ยอันนี้ก็เข้าใจนะ คือ บางทีผอ.ก็แบบเอ้ยแม่ไปสั่งในบ้านดำไปสั่งใน เอ่อเฟซไปสั่งโน่นนี่นั่นแต่ คือมานั่งคิดดูทีเออมันก็มีแม่แม่หลายๆคนคือแม่แม่เขาทำไม่เป็นน่ะ เออก็ก็ เนาะก็เห็นใจเห็นใจแม่แม่หลายคนอยู่นะเออกลัวโดนหลอกกลัวสั่งไปแล้วไม่ได้ของกลัวของมาแล้วเป็นก้อนหินอะไรเงี้ยมันก็มี เนาะ หลายแบบอะก็มีทักมาหลังบ้านหลายคนนะที่แบบผอเอามาขายแน่ผอเอามาขายแน่ท่านว่า เออสั่งกับผอแล้วแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยผอก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แน่ก็อาจจะแบบ ลองเป็น dealer ดูบ้าง <laughs> แหมเที่ยวก่อนเป็น dealer อีตักแหมกูเสียตั้งแสน <laughs> มาเป็น dealer ผู้ใหญ่บ้านบ้าง <laughs> เออ นะเป็นแสนยังกล้าเสีย ของโกโก้หาอะไรกูยังแดกไม่หมดเลย <laughs> ยังกินไม่หมดเลย <laughs> โกโก้โกโก้เออ นะ แต่ก็เดี๋ยวจะมีมาขายให้แม่ๆแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยาก support ผู้ใหญ่บ้านอยาก support ผอก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะเอ่อเอามาให้แม่ๆได้ซื้อกันเนาะถ้าใครแบบกลัวใครอะไรอย่างเงี้ยก็มาแบบนะสนับสนุนอุดหนุนกันได้นะจ๊ะแม่ๆจ๋า <laughs> ใดๆนั้นวันนี้ขายของนิดนึงแต่ยังไม่มีของนะจ๊ะ <laughs> เจอกันใหม่วันหลังค่ะแม่ๆค่ะสวัสดีค่ะ